กรมทรัพยากรน้ำได้ดำเนินการจัดทำ Ramsar Information Sheet หรือ อาร์ ไอ เอส ของพื้นที่ชุ่มน้ำที่มีศักยภาพและผลักดันการขึ้นทะเบียนแรมซาร์ไซต์จำนวน สาม แห่ง ได้แก่พื้นที่ชุ่มน้ำศูนย์ศึกษาธรรมชาติกองทัพบกบางปูเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษามหาราชินี จังหวัดสมุทรปราการ พื้นที่ชุ่มน้ำแม่น้ำบางปะกงตอนล่าง จังหวัดฉะเชิงเทรา และพื้นที่ชุ่มน้ำแม่น้ำอิงตอนล่าง จังหวัดเชียงรายซึ่งทั้งสามแห่งได้ผ่านการพิจารณาจากคณะทำงานวิชาการพื้นที่ชุ่มน้ำ คณะอนุกรรมการ การจัดการพื้นที่ชุ่มน้ำ และได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติเป็นที่เรียบร้อยแล้ว การขอขึ้นทะเบียนแรมซาร์ไซต์เป็นการแสดงเจตนาและความต้องการของประชาชนในการอนุรักษ์พื้นที่ชุ่มน้ำ โดยผ่านการพิจารณาในระดับจังหวัด และผ่านการเห็นชอบจากคณะทำงานวิชาการพื้นที่ชุ่มน้ำ คณะอนุกรรมการจัดการพื้นที่ชุ่มน้ำ และคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติ ในกรณีเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำที่มีความสำคัญในระดับชาติ หรือระดับนานาชาติอยู่แล้วนั้นกรมทรัพยากรน้ำสามารถดำเนินการเสนอข้อมูลไปยังสำนักเลขาธิการอนุสัญญาว่าด้วยพื้นที่ชุ่มน้ำเพื่อขอขึ้นทะเบียนแรมซาร์ไซต์แต่หากพื้นที่ชุ่มน้ำยังเป็นระดับท้องถิ่นจะต้องเสนอคณะรัฐมนตรีพิจารณาขึ้นทะเบียนให้เป็นพื้นที่ชุ่มน้ำที่มีความสำคัญในระดับชาติหรือระดับนานาชาติก่อน การขึ้นทะเบียนแรมซาร์ไซต์เป็นการวางรากฐานสำคัญสำหรับการอนุรักษ์ ฟื้นฟู และใช้ประโยชน์พื้นที่ชุ่มน้ำ ส่งเสริมการจัดการทรัพยากรธรรมชาติ และพื้นที่ชุ่มน้ำของประเทศไทย ให้เกิดความมั่นคงและยั่งยืน สนับสนุนโดยกรมทรัพยากรน้ำ